อ๋อซ้ายไปจอมบึงเหรอ
เออ
แล้วขวา
ขวาไม่มี
มีสิเป็นทางสามแยกไหมผมจำได้
ขวาไม่รู้ไปไหนวะ
พี่โต้งไม่ต้องเสียใจนะไม่ได้ไปเที่ยวอะ
ไม่เป็นไรครับ
เรากลับไปทำงานดีกว่า
เท่จังวะ
Here we go. ไปแล้ว หอมหน่อย ไปดีกว่ากู สวัสดีครับวันนี้เราก็มีไปส่งเครื่องที่จังหวัดราชบุรีนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันครับวันนี้ก็นะครับอยู่กับทีมงาน กระดุยหาฮะกับผม อาร์ตสารนังกระชามิและโซโซ่นิวดาย
ทีมงานอะไรของมึงวะ
ไปจังหวัดราชบุรีนะครับอำเภออะไร
จอมบึงครับ
จอมบึงนะครับเวลาก็ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะมันมีรถติดด้วยไม่รู้รถติดอะไรก็วันนี้ก็อยู่ทีมงานของเรานะตลอนเที่ยวนะไปเรื่อยไปเปื่อยนะจ๊ะวันนี้ผมดำเนินงานกัน2คนนะฮะมีสาระบ้างไม่มีบ้างนะฮะก็ปะปนกันไปลืมแล้วเนี่ย
ไม่ลืม
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้พักหนึ่งนะครับเราก็จะเข้าสู่ปทุมเอ้ยไม่ใช่ดินครปฐม
ไม่ใช่ปทุม
ใช่ไหม ปทุมเราอยู่ปทุมนี่เรามาจากปทุมมันจะมาเข้าปทุมทำไมก็จะเข้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับทางไปนครปฐมก็รถติด เล็กน้อยนะฮะจราจรติดขัดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังเคลื่อนตัวได้นะครับยังไม่ถึงกับติดมากไม่ว่าจะใกล้ไกลนะครับส่งเหมือนเดิมนะครับ FIXINK ส่งทั่วไทยอยู่กับพวกเรานะฮะหาแน่แม่จ๋า
お前はもう死んでいる。
พี่โซก็จะอื่นๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่านอนดึกตื่นสายที่ที่เราจะไปนะครับก็จะเป็นจังหวัดราชบุรีนะครับก็เป็นบ้านเกิดของพี่โซ่นะฮะและที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นจอมบึงนะฮะจอมบึงก็บ้านพี่โซ่เหมือนกัน
ไม่ใช่บ้านครับที่เรียนครับ
ไม่ใช่บ้าน อ๋อที่เรียน แล้วบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่สวนผึ้งครับ
บ้านอยู่สวนผึ้ง สวนผึ้งกับจอมบึงนี่ห่างกันเยอะไหม
ถ้าที่อยู่นะ20 โล แต่ถ้าอำเภอสวนผึ้งเลยอ่ะห่างจากจอมบึงประมาณสัก40-50 โล40 โล
แล้วไปเรียนกี่โมง ห่างจากโรงเรียน
นั่งรถเมล์ครับนั่งรถเมล์ไป ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
เออถ้าจากบ้านไปราชบุรีอ่ะ50 โลก็ชั่วโมงนิดๆประมาณชั่วโมงหนึ่ง20 บาทค่ารถเมล์
20 บาทก็ถือว่าแพงนะสมัยนั้นนะผมได้ไปโรงเรียนวันละ20 บาท
บ้านนอกหรือเปล่า20
ตอนเด็กอ่ะ
บาทกินอะไรบ้างวะ
โอ้20 บาทข้าวเหนียวห่อ5 บาทข้าวเหนียว
อ๋อมีข้าวได้ห่อข้าวไปไหม
ที่เป็น ที่มัน ไม่ห่อ ก็มันเป็นข้าวเหนียวมันไม่ได้ห่อ5 บาทข้าวเหนียวมันห่อละ7 บาท แต่ว่า
โอ้ไข่เอารวยเลยเหรอวะข้าวเหนียวห่อ7 บาท
ไม่ใช่เคยกินข้าวเหนียวที่มันโปะลาบกับหมูไหม
เออ
โปะที่มันเป็นข้าวเหนียวห่ออะ
เคยกิน
ที่ตักข้าวเหนียวใส่ใช่ไหมแล้วก็ลาบโปะแล้วก็มีหมูฝอย
กูไม่เคยเห็นไอ้หมูฝอยข้าวเหนียวหมูฝอยอะ
ที่เป็น เออ
รู้นะแต่ข้าวเหนียวอาลาโปะเนี่ย ยังไม่เคยเห็นที่แล้วห่อด้วย
โอ้โหเยอะ เยอะจะตาย
แจ๋วว่ะ
ที่มันเหมือนข้าวมันไก่ห่อเห็นไหม
เออเห็นแต่อาลาโปะแทน
เออแต่เขามาทำมีเมื่อก่อนมีลาบมีหมูฝอยหมูหวาน
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ7 บาท 7 บาทเหลือ13 บาท13 บาทตอนพักเที่ยงก็กินน้ำโค้กแก้วหนึ่ง3 บาท น้ำแข็งพร้อมน้ำโค้ก เหลือ 10 บาท
อ๋อขวดใหญ่นะเขาเทให้เราเหรอ
ใช่
ไม่จืดเหรอวะกูกินทีไรจืดทุกทีเลย
ก็ต้องกินน่ะ
เออ รอขายกูสมัยเด็กเลยไอ้ซ่า
เหลือ10 บาทเหลือ10 บาทก็ซื้อขนมให้สาว5 บาท
สปอร์ตแต่เด็กเลยเหรอเป็นไง
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
5 บาทนี่1
ตอนเด็ก
ใน 4ของค่าขนมเลยนะ
ตอนเด็กขี้เหร่ไง ไม่ได้หล่อไง
เฮ้ยแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เหมือนเดิมแหละ ตอนเด็กเราเอาหน้าเข้าไม่ได้ไงต้องใช้เงิน
อืม
แต่ก็ไม่เสียดายครับเราทำไปเพราะมีความสุข ตอนเด็ก5 บาท10 บาท แต่ก็เป็นเงินจากเหงื่อของพ่อแม่เรา
เยอะเลยแหละเมื่อก่อนเนี้ย5
<laughs> ที่หามาได้
บาท10 บาทอ่ะกูจะซื้อปืนอัดลมทีกูเก็บเป็นอาทิตย์
ตอนนี้เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับจน
บ้าน
เข้าสู่จังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้ เราก็จะแยกออกไปจอมบึงแยกออกหรือว่าเราต้องเลยไป
แยกฝา
แยกขวา
เนี่ยบ้านที่กูพักเลยแมคโครไปหน่อย
ถ้า train เสร็จไวนะครับสอนไวเสร็จไวแล้วก็มีโปรแกรมจะไปเที่ยวกันที่เขางู
เฮ้ย
แลนด์มาร์กนี่มันคือที่ไหนนะ
แลนด์มาร์คที่ไหนอะ
ที่เที่ยวของราชบุรี
ลาดลีอะเหรอหลายที่
ไม่เอาเนี่ยเอาตรงจอมบึงเนี่ย
ตรงจอมบึงเหรอ ตรงจอมบึงไม่มี
อ้าวไม่มีอ่ะ ไม่แต่ผมเคย search วันนั้นมันมีอะไรถ้ำค้างคาว
ไม่ใช่จอมบึง
อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ไหนไม่รู้ว่ะ
อยู่นี่แน่ลาดลีแหละ
รู้ว่าอยู่ลาดลีอะแต่มันอยู่
มีถ้ำค้างคาวเขางู
แล้วอะไรอีก
เขาวัง
เขาวังก็นี่ไงเลยไปตรงนี้หน่อยตลาดน้ำดำเนิน
พูดไปงั้นแหละเราก็ไม่ได้ไปหรอกครับเพราะ
ไม่ได้ไปนะ
เราทำงาน
ถึงสอนลูกค้าเสร็จก็เย็นแล้ว กลับก็นู่นน่ะ3 ทุ่ม
ใกล้ถึงยังประมาณกี่ที
ไม่เกิน30 นาที
ไม่เกิน30 นาทีนะครับเราจะถึงบ้านลูกค้านะครับ โดยทีมงานง่วงเหงาเหงานอน
ง่วงเหงาหาวนอนไม่ใช่ง่วงเหงา
อะไร
ไฟเขียว10 วิละเชื่อเลย
อยู่แยกเจดีหักนะครับ
นั่นไงใจดีหัก
อ๋อเดี๋ยวเราดูว่าเจดีหักจริงไหมนะจ๊ะเดี๋ยวหันกล้องให้ท่านผู้ชมดูนี่นะครับเจดีหักจังหวัดราชบุรีนะครับ อะไรนะ
เขางูนั่นน่ะหินน่ะเห็นภูเขานั้นไหมเออนั่นน่ะเขา
อ๋อ ตอนนี้ข้างหน้าเรานะก็เป็นเขางูมันเป็นอะไรนะเป็นอุทยานหรือว่าอะไรเหมือนที่ท่องเที่ยวเฉยๆนะ
ใช่ ใช่
จ้าวันนี้เสร็จเร็วนะครับเราก็จะแวะเขางูนะไปให้อาหารงูครับ
ไม่มีหรอกงูอ่ะ
อ้าว ก็เขาเรียกว่าเขางูไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะทำไมถึงเรียกว่าเขางู
ถ้าราชบุรีนะขึ้นชื่อเลยก็ต้องเป็นโอ่งนะราชบุรีตั้งแต่เราขับมานะยังไม่เห็นสักร้านเลยนะครับ
มึงต้องเข้าไปในเมือง
อ๋อต้องเข้าไปในเมือง
ใช่
อ๋อซ้ายไปจอมบึงเหรอ
เออ
แล้วขวา
ขวาไม่มี
มีสิเป็นทางสามแยกไหมผมจำได้
ขวาไม่รู้ไปไหนวะเดี๋ยวอ่านขออ่านป้ายแป๊บนะ
จบแล้ว คนลาดลีแท้หรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม
ตอนเรียนก็ไม่มีรถนะครับ นั่งรถเมล์ครับ
โอ้ยนั่งรถเมล์ต้องรู้ที่ต้องรู้จักเยอะนะเพราะว่าถ้าขับรถไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
ก็ หลับ
เอาเหรอหลับ เพราะนั่นนะถ้า
เคยหลับเลยไป20 โลอ่ะให้ไอ้ตอมไปรับ กูเดินกลับมาโอ้โหยังมืดเมาไงเมาแล้วหลับ
เดี๋ยวกลับกล้องให้ท่านผู้ชม
มันยังถึงเนี่ยมันอยู่ข้างใน
ใช่ปะ อ๋อมันอยู่ข้างใน
เออแต่อันเนี้ยก็คือล้อมรอบอะไรที่เป็น background อ่ะ
อันนี้ก็เป็นภูเขานะภูเขาเขางูนะจ๊ะแต่ว่าเป็นล้อมรอบนะครับพี่โซ่เขาว่างั้น
นั่นไงมันต้องไปเลี้ยวขวาอะไรมา
นี่ครับ
อีกโลนึง
นี่นะครับ อ๋อเป็นอุทยานจริงด้วยนะครับ อุทยานเขางู จังหวัดราชบุรีนะครับ
รอเรือใช้ได้ว่ะ
รอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริงนะครับ
ไม่ใช่แล้วรอลิงอ่ะ
ก็ริงนั่งอยู่บนเรือไง
บ้า
พามพาม สวยงามนะภูเขากำลังเข้าสู่จอมบึงใช่ไหมเข้าสู่จอมบึงนะครับก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้ว
ไหนวะตึกขาวๆนั่นนะ ตลาดตึก
นี่ไงนี่ไง
นิวสปอร์ตเนี่ยนะ
เออใช่นิวสปอร์ต อันนี้ถึงบ้านลูกค้านะครับ
เฮ้ยมีร้านค้าปะวะ เดี๋ยวผมไปหามาให้นะครับชงชาครับคุณก็บอกผม
ไม่ก็ขนของลงให้ลูกค้าก่อนแล้วเดี๋ยวขอลูกค้าไปซื้อน้ำ เดี๋ยวเราจะขนเครื่องนะครับ แล้วก็ขนของลงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
รูปอันเนี้ยเหรอ
ใช่ให้แบบว่ามันไม่มีพื้นดำแบบมีแบบเป็นเม็ดเม็ดสีลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ต้องตัด background พื้นหลังออก ครับก็คือเพิ่มอันนี้ แต่อันนี้คือสีรวม
อ่า
ถ้าพี่อยากให้มันเข้มนะ
ครับ
แต่ถ้าพี่อยากให้สีใดสีหนึ่งมันเด่นพี่ก็เพิ่มตรงนี้เอา
ครับ
ถ้าสีขาว ผมว่าสีขาว80พี่ว่ามันหนาไปพี่ก็ปูสัก50%อะไรเงี้ยมันจะได้บางบางๆหน่อยถ้าเสื้อกีฬาอะไรที่พี่แบบอยากให้มันบางๆอ่ะ แต่ว่าเสื้อกีฬาผมว่าหนาๆไว้เพราะว่าลายเสื้อพี่มันจะรูดมา
ครับ
ถ้าพี่บางอ่ะใช่ปะ
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็คือความสว่างความเข้มปกติ ที่มันขุ่นๆใช่
สองด้านขึ้นบน ครับ
เสร็จแล้วเราก็กดปึ๊บ อันนี้ที่เราเว้นไว้23เนี่ยพี่
ครับ เมื่อก่อน มีไอ้ทำอีกไอ้เครื่องแบบนี้นะครับแต่เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันต้องมีบล็อกแล้วสกรีนเองนะครับ
ไม่รู้ว่าแล้วมันไอ้นี่เกิน พี่แอบหน่อยพี่
ครับ
ได้พี่เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ออกแต่อบก่อนก็ได้
อ๋อครับ มันจะได้ ไม่อันตราย
ได้พี่
อันนี้คือตัวหมุนปรับระดับไอ้นี่เหรอพี่
ได้พี่ตรงนี้ อบนะครับ
ขับรถปลอดภัยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับพี่ครับ
นี่ครับร้านลูกค้า จังหวัดราชบุรีนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ test งาน DFT หรือว่าต้องการเสื้อที่ทำจากงาน DFT ครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้านนี้เลยครับ New Sport ครับผม เราก็ test ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะฮะ
กินร้านลูกน้ำนี้เลยปะล่ะ
โอ้ยร้อน นะ ร้านอะไร
ร้านข้าวไง
เดินทางกลับออฟฟิศนะครับปทุมธานีพี่ต้องเปิด GPS ไปเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเปิดแถวแล้วดีก็ได้
วะ เหนื่อยยังวะ
ไม่เหนือแถวนี้ตะวันตก ผมเป็นคนตะวันตกไม่ใช่ฝรั่งนะครับราชบุรีเด่นเองด้วย
ไม่รู้จักก็รอนาน
เฮ้ยไอ้เชี่ยรถไม่ไปวะ
แล้วพี่ใส่เกียร์อะไรแล้ว
แม่งเอ้ย
เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็กลับออฟฟิศ นะครับเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยไปเที่ยวจอมบึงปะ
ไปเที่ยวอะไรล่ะ
กลับเลยนะ
กลับเบอะ งานเยอะ
เคยเที่ยวแล้วจอมบึงอ่ะ
เราเสร็จเรียบร้อยนะครับภารกิจแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวนะครับเนื่องจาก งานออเดอร์นะฮะที่ออฟฟิศเยอะช่วงนี้นะครับเราก็จะรีบนะครับประกอบเครื่องส่งให้ลูกค้านะครับพี่โต้ไม่ต้องเสียใจนะไม่ได้ไปเที่ยวอะ
ไม่เป็นไรครับ
เรากลับไปทำงานดีกว่า
เท่จังปะ
สั่งมาเรื่อยๆนะครับผลิต พร้อมสอนการใช้งานส่งถึงบ้านพร้อมตอบทุกปัญหานะครับเทคนิคต่างๆในการ ทำ DFT หรือว่างานพิมพ์สติกเกอร์นะครับพิมพ์ พวก Eco Solvent UV นะครับเกี่ยวกับการพิมพ์นะครับและวัสดุนะครับเราก็จะตอบปัญหาลูกค้านะครับทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ถึงออฟฟิศของเราเรียบร้อยนะครับเวลาประมาณทุ่มกว่าเนื่องจากรถติดเล็กน้อยนะ
ไม่น้อยอะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจกดกระดิ่งนะครับในช่อง YouTube นะฮะฝากกดถูกใจแฟนเพจ Facebook นะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับการซ่อมเทคนิคต่างๆนะครับเราก็จะมาลงให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนโดยผมและโซโซ่เนวดายครับสวัสดีครับ